สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ตรวจเช็คงานบางปะหันนะครับผมหลังจากที่เราเทเสาเรียบร้อยแล้วได้อายุเรียบร้อยเราแกะแบบแล้วงานต่อไปก็จะเป็นงานวางท้องคานแบบนี้นะครับผมเป็นคานชั้นสอง เราจะวางท้องคานแบบนี้นะครับผม ให้สังเกตให้สังเกตท้องคานบางตัวนะครับผมจะอยู่จะอยู่ต่ำแบบนี้ครับผมเหตุผลที่ต้องอยู่ต่ำเพราะคานตัวนี้เอ่อมีความหนาอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ ในบ้านจะมีคานซอยสี่สิบคานเมนห้าสิบนะครับ ก็ต้องดู งานดูการตีตุ๊กตานะครับผมให้แน่นนะครับตอนนี้ตุ๊กตาแต่ละตัวก็ เริ่มรัดให้เข้าที่เพื่อจะร้อยเหล็กเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ครับจะต้องทำให้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่อยู่ขั้นตอนการเตรียมงานนะครับ เนื้องานแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ฝากติดตามผลงานของบริษัท Radiant House ด้วยนะครับ ช่างอ้อยก็ดูแลงานซีวิลอยู่ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ